ก็สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างการเทรดทองคำในช่วงนี้รู้สึกว่าจะเริ่มมีอะไรที่น่าสนใจ กลับมาอีกครั้งนะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับกับบทวิเคราะห์ทองคำโดยเจมี่เทรดเดอร์ Forex นะครับ มาเจอกัน วันที่ 18 เดือนมีนาคมนะครับ ปี 64 โอเค เดี๋ยวเราไม่พูดมาก เราไปดูกราฟราคาทองคำกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ตอนนี้ก็มาดูที่ Time Frame Week นะครับ Time Frame Week แนวโน้มใหญ่ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงเหมือนเดิมนะครับ ก็ เจมเคยวิเคราะห์ไว้ก่อนแล้วว่าตรงนี้เป็น New High New High ใช่ไหมครับ แล้วก็ New High เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะเป็นเทรนลงมาเลย เนี่ย แล้วก็ทะลุตรงนี้เป็น แสดงถึงความชัดเจนว่า มันเป็นแนวโน้มขาลงที่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ตรงเส้นแปะตรงนี้ หรือว่าเพื่อนๆจะเช็ค New Low แล้วก็ New Low แล้วก็ New Low อีกทีนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น New Low New Low ใหม่นะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นไปแล้ว ช่วงนี้ข่าวก็ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ ข่าวแย่ก็เริ่มมา ทีนี้เราไปดูใน Time Frame ที่เล็กลงไปดูรายละเอียดกัน แล้วก็เดี๋ยวเจมก็จะมาเล่า ข่าวเกี่ยวกับ macro ในช่วงนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เนี่ยครับมันก็จะมี แรงส่งขาขึ้นนะครับ2อัน เนี่ยสังเกตแท่งแดงมันจะกลืนกิน แล้วก็แท่งเขียวจะกลืนกินแท่งแดง แล้วก็มีแท่งเขียว ใน เท่ากับแท่งเทียนสีแดงนะครับ ดูตรงเนื้อเทียนแล้วก็ตรงนี้นะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วมันก็ยังเป็นขาลงนะครับ เจมจะไม่เทรดสองข้างนะครับ คือว่าเทรดทั้ง buy ทั้ง sell นะครับทำกำไรสองข้าง มันก็ได้แต่ว่ามันจะทำให้ mindset ของเราสับสนนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เราติดลบ หรืออาจจะทำให้เรามึนงงในการเทรดได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกเทรดนะถ้าเป็นขาลงก็เป็นขาลงไปเลย ถ้าเป็นขา sell ก็ ขอพูดใหม่นะครับ ถ้าเป็นขาลงก็เทรดขา sell ไปเลย ถ้าเป็นขาขึ้นก็เทรดหน้า buy อย่างเดียว แต่ถ้าแบบเราเทรดหน้า sell แล้วเราผิด 3-4 ครั้งติดต่อกัน ทั้งๆที่เราคิดว่าเราออกออเดอร์มาดีใช่ไหมครับ ก็ให้เปลี่ยนข้างทันที แสดงว่าเราคิดผิดแล้ว เราถึงได้ผิดต่อเนื่องประมาณ 3-4 ครั้งติดต่อกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเจมก็จะปรับพอร์ตไปนะครับ เจมก็เล่นเป็นขา sell นะครับ ขา sell ถ้ามันทะลุลงมา เจมก็ค่อยออกออเดอร์เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเจมให้เพื่อนๆดูออเดอร์เจมก่อนนะครับ อันนี้ก็โชว์ออเดอร์นะครับ เพราะว่าที่เจมไม่โชว์เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะงงนะครับ เพื่อนๆอาจจะงง เพราะว่ามันมีออเดอร์เจมขวางเอาไว้ อาจจะทำให้เพื่อนๆสับสนได้นะครับ เจมก็เลยปิดออเดอร์เอาไว้ อันนี้ก็มีรายละเอียดออเดอร์นะครับ เจมก็ มีไม้ออเดอร์ sell ตรงนี้นะครับค้างไว้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันทะลุเจมก็อาจจะออกเพิ่ม หรืออาจจะไม่ออกก็ได้ อาจจะเก็บไว้ แบบปรับต้นทุนแบบข้างบนเนี่ย ไปเทรดข้างบนนี้ก็ได้ แต่มันคงจะไม่ถึงแล้วครับ ก็คิดว่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็ ทีนี้ เนี่ยถ้าเราจะเทรดหน้า buy ใช่ไหมครับ ก็คงจะเทรดแถวๆนี้ไปแล้วเนี่ย ถ้าเห็นเนี่ย ที่เจมวงกรอบสี่เหลี่ยมไว้ก็อาจจะเข้าออเดอร์ตรงออเดอร์ที่เจม sell ไว้พอดีนะครับ อันนี้เป็นออเดอร์ที่เจมติดค้างไว้ก่อนแล้ว แล้วเจมก็ ไปปรับต้นทุนหมายถึงว่า เข้าขา sell ในจุดที่ดีกว่าเดิม เพื่อปรับพอร์ตนะครับ อันนี้ก็ถ้ามันทะลุข้างบนนี้ก็อาจจะออกออเดอร์เพิ่มหรืออาจจะไม่ออกก็ได้ เพราะว่าพอร์ตเจมก็ไม่เสี่ยงนะครับ มี เปอร์เซ็นต์ ความเสี่ยงเนี่ยเหลือเยอะนะครับ Margin Level เนี่ยเหลือเยอะประมาณ เกือบ 3,000 นะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลยครับ ปกติเจมเห็น เทรดเดอร์คนอื่นน่ะเทรดแบบค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ต่ำกว่า 500 นี่คือเสี่ยงนะครับ ถือว่าเอาพอร์ตไปเสี่ยงมีความเสี่ยงสูงนะครับ เนี่ย คงจะไม่มีอะไรมากแล้วดูภาพรวมของเศรษฐกิจก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศอเมริกานะครับ เศรษฐกิจโดยรวมก็ถือว่ายังโอเคอยู่ยังดีอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีข่าวแย่ๆออกมา ทีนี้เจมจะมาพูดถึงข่าว macro กันนะครับ ข่าว macro หรือข่าวภาพรวม หรือว่าข่าวแบบสั้นๆในช่วงเนี้ย ก็มีไบเดนนะครับ เรียกเก็บภาษีเพิ่มรายปีนะครับ ประมาณจาก 24% เป็นรายปี 28% ของนิติบุคคล เฉพาะบุคคลแล้วก็เป็นบริษัทนะครับ รายปีก็ประมาณ 28% นะครับ ก็ไปดูได้ครับในเพจเจมก็ลงข่าวไว้ แล้วก็ ที่ไบเดนอ่ะมันขึ้นภาษีนะเพราะว่ามันจะแก้เรื่องของ หนี้ของสหรัฐนะครับ เพราะว่าสหรัฐเองก็เป็นหนี้เยอะเหมือนกัน ก็มี การแผนกระตุ้นเศรษฐกิจก็ออกเงินแบบ มาหมุนเวียนเศรษฐกิจอ่ะ คล้ายๆกับ ประเทศเราที่แบบนายกดึงเงินสำรองของประเทศอ่ะแล้วมาหมุนเวียน ทำโครงการคนละครึ่งเราชนะอะไรพวกเนี้ยเรารักกันอะไรพวกเนี้ยมาหมุนเวียนก่อน แล้วทีนี้ ถ้าเป็นอเมริกาก็จะเรียกเก็บภาษีเพิ่มทีหลังเนี่ยประมาณเนี้ยครับ หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะไม่งง ไบเดนบอกว่า ถ้าเขาแบบเรียกเก็บภาษีช่วงนี้ช่วยหนี้ประเทศช่วงนี้ แต่ว่าช่วงหลังประเทศก็จะดีขึ้น เขาคาดว่าอย่างนั้นนะครับ เขาก็เลยเก็บภาษี ประมาณเพิ่มขึ้นจาก 24% เป็น 28% นะครับ ซึ่งมันอาจจะแย่ในช่วงนี้แต่ระยะยาวก็อาจจะดี ขึ้นนะครับ ไบเดนเองก็คิดว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีอีกข่าวหนึ่งข่าวล่าสุด ธนาคารกลางเฟดน่ะ เลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ ซึ่งเจมก็ได้วิเคราะห์ไว้ลงข่าวไว้ในเฟซของเจมนะครับ บอกว่า ธนาคารกลางน่ะเฟดน่ะมีโอกาสสูงที่จะคงดอกเบี้ยไว้ประมาณ 2-3 ปีนะครับ ก็โดยภาพรวมก็ถือว่าเศรษฐกิจก็ค่อยๆฟื้นฟูนะครับ มันก็น่าจะคงดอกเบี้ยไว้ก่อนอยู่แล้วครับ แล้วก็ อาจจะมีแกบขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตามที่เทคนิคที่เจมวิเคราะห์เอาไว้ ก็ไปปรับพอร์ตได้ หลายคนก็จะเทรดสั้นก็ buy ไว้นะครับ buy ไว้ในช่วงนี้แหละที่เจมเนี่ยตีกรอบไว้นะ ตีเทรนไว้ใกล้ๆเทรนตรงนี้ก็ buy ไว้ได้ แต่ถ้ามันหลุดเทรนเนี่ยเจมก็เป็นขา sell เจมก็จะปรับพอร์ตนะครับ ก็คือไป sell ในจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณแบบนี้ครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ข่าวก็มีอยู่2ข่าวนะครับที่สำคัญส่วน ตอนนี้ถ้า พูดถึงยาวัคซีนไวรัสก็ของอเมริกาก็ไฟเซอร์โมเดอร์นาก็โอเคอยู่ ส่วนแอสตราเซเนกา ก็มีปัญหารู้สึกว่าจะถูกแบนประมาณ 18 ประเทศนะครับ เพราะว่าได้ข่าวแบบว่า มีผลทำให้เส้นเลือดอุดตันนะครับ ก็เป็น ที่ค่อนข้างเสี่ยงที่จะใช้ยา รักษา โควิดนะครับ ของประเทศอังกฤษนะครับแอสตราเซเนกานะครับ ก็ประเทศไทยก็รับเข้ามา แล้วก็คนที่จะอาสา ฉีดวัคซีนก็น่าจะเป็นนายกของเราเนี่ยครับ <laughs> ท่านผู้นำของเราเนี่ยครับ แต่ตอนนี้ก้ำๆกึ่งๆแล้วครับ ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับ ก็ต้องดูข่าวกันต่อไปว่าจะเอายังไง แต่ส่วนตัวของเจมก็คงไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ ให้คนอื่นเสี่ยงดีกว่า เจมก็รอดูว่าแบนทั้ง 18 ประเทศนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็เฟดน่ะ ทิ้งท้ายว่าอาจจะคงดอกเบี้ยไปอีก 2-3 ปีนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเกินไปก็อยู่ในช่วงของการฟื้นฟูก็คงอาจจะคงดอกเบี้ยไว้ก่อน นะครับ เพื่อรอดูเศรษฐกิจต่อไปแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆตามข่าวหลังจากนี้ว่าจะเอายังไงต่อนะครับ ก็เจมก็หวังว่าจะมีข่าวดีนะครับเพราะเจมก็จะเทรดปรับพอร์ตนะครับ ปรับออเดอร์ sell ให้มันได้จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมแต่คงแบบ ไม่มีจุดที่ดีกว่านี้แล้วนะครับที่จุด 1940นะ1938นะครับก็ประมาณเนี้ยเจมก็คิดว่ามันเป็นจุดที่ดีที่สุดของเจมแล้ว โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เจมก็จะฝากเพื่อนๆติดตามเฟซที่ให้ความรู้ในด้านการลงทุนของเจมนะครับ ก็จะมีข่าวสาร ที่เน้นสกุลเงิน USD เป็นหลักนี่ก็คือรายละเอียดการปรับอัตราดอกเบี้ยที่คงที่ของเฟดเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีวิเคราะห์แกปนะครับ ทองคำ เนี่ยเจมก็ วิเคราะห์ไว้ แล้วก็มีเนี่ยโจไบเดนนะครับ ว่าเล็งขึ้นภาษีครั้งใหญ่ในรอบ30ปีที่เจมพูดไปนะครับ จาก21 21% นะครับเป็น 28% เจมพูดไปเป็น24นะครับก็ หลักๆก็คือเรารู้ว่ามันจะเก็บ 28% นะครับ ก็นะครับยุโรปก็แห่แบนนะครับข้อสรุปเนี่ย วัคซีน แอสตราเซเนกานะครับ ของอังกฤษนะครับ ก็ค่อนข้างที่อันตรายนะครับการว่างงานก็ ยังอยู่ในช่วงที่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่า เฟดก็บอกว่าจะพยายามทำให้การว่างงานดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เศรษฐกิจ ช่วงนี้พยายามฟื้นตัวนะครับก็หวังว่าการว่างงานจะดีขึ้นนะครับ ก็ฝากติดตามเฟซเจมด้วยนะครับเจมี่ Trader Forex นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเทรดหรือว่าอยากปรึกษาด้านการลงทุนใน Forex ทองคำก็สามารถ inbox ผ่านใต้คลิปวิดีโอของเจมได้นะครับเดี๋ยวเจมจะทิ้งเฟซบุ๊กที่ให้ความรู้ของเจมนะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวให้เพื่อนๆสามารถติดต่อพูดคุยกับเจมผ่าน inbox ได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เจมก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วครับก็อาจจะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้เจมตลอด ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอของเจมดีแล้วมีประโยชน์ยังไงก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีด้วยนะครับ ก็ขอบคุณจากใจนะครับที่ ทำให้เจมได้ มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอทำเฟซให้ความรู้ กับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เจมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ